สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะสำหรับเด็กๆที่ไม่ได้เข้าเรียนกับ KruDa นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยว KruDa นะคะจะส่งวิดีโอนี้ไปให้เด็กๆนะ อย่างแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาฟังนิทานที่ KruDa เล่าก่อนนะคะ นิทานเล่มนี้นะคะ เด็กๆต้องตั้งใจดูนะ เดี๋ยว KruDa เล่าให้ฟังเลยนะคะ ชื่อว่านิทานผสานอักษรนะคะ เดี๋ยวเราดูกันเลย นิทานบอกว่า ไข่ไก่ฟองหนึ่ง หนีแม่ไก่ กลิ้งออกมาจากรัง กลิ้งออกมาจากรัง เจ้าไข่ไก่กลิ้งเข้าไปในป่า พบกับดอกไม้สีสวย ผีเสื้อแล้วก็แมลงปอ ว้าว เจอผีเสื้อด้วย เจอแมลงปอด้วย สวยจังเลย เจ้าไข่ไก่ ก็ได้หลงทาง อุ๊ย ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วก็ได้กลิ้ง กลิ้ง กลิ้ง ลงมาจากภูเขา เห็นไหมคะ กลิ้งลงมาจากภูเขา เจ้าไข่ไก่ได้กลิ้งลงมาจากภูเขา จนมาชนกับก้อนหิน ทำให้ไข่แตกแล้วก็เกิดหัวโนขึ้นมา จึงกลายร่างเป็นขอไข่ ขอไข่ ต่อมา ขอไข่ก็เดินไปเรื่อยๆ จนไปพบกับเพื่อนอยู่ตัวหนึ่ง แต่เพื่อนตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย รูปร่างหน้าตาคล้ายขอไข่เลย แต่ว่าทำไมเพื่อนมีหางล่ะ หน้าตาคล้ายกันแต่เพื่อนมีหางยาว ดูสิว่าเพื่อนเป็นใคร เพื่อนตัวใหม่ ชื่อว่า สวัสดีจ้า ฉันชื่อว่าชอช้างนั่นเอง ฉันหน้าตาเหมือนเธอเลย แต่ฉันมีหางยาว ชื่อว่าชอช้างนะคะ ตั้งแต่นั้นมา เจ้าขอไข่กับชอช้างก็เป็นเพื่อนกันค่ะ นิทานจบไปแล้วนะคะ ในนิทานเนี่ยมีตัวพยัญชนะทั้งหมด2ตัวด้วยกันนะคะ เด็กๆ นั่นก็คือตัวขอไข่นะคะ แล้วก็ชอช้างนะที่เป็นเพื่อนกันนะคะ นี่เดี๋ยว KruDa ขออนุญาตให้ดูนะคะ ขอไข่ อันนี้คือขอไข่ใช่ไหมคะ แล้วในนิทานก็บอกว่ามีชอช้างด้วยแบบนี้นะคะ อ่ะอันนี้ก็คือขอไข่นะคะ แล้วก็ชอช้างนะ เดี๋ยววันนี้ KruDa จะพาเด็กๆเขียน2ตัวนั่นก็คือขอไข่กับชอช้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ เอาที่ตัวขอไข่ก่อนนะ เด็กๆหยิบสมุดดินสอขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเขียนกันเลย อ่ะ วิธีการเขียนขอไข่นะคะ เขียนไปพร้อม KruDa นะคะเด็กๆนะคะอ่ะวิธีการก็คือเขียนหัวเขาก่อนนะคะ หัวของเขาเนี่ย ลักษณะเป็นวงกลมใช่ไหมคะอ่ะหัวกลมนะคะ แล้วก็ขดหัวมาแบบนี้ แล้วก็ลากลงแบบนี้ค่ะ ทันไหมคะเด็กๆ ต่อมาก็คือลาก แนวนอนแบบนี้ ลากเส้นแนวนอน แล้วสุดท้ายก็ลากขึ้นไป ลากขึ้นไปแบบนี้ นะคะ แบบนี้คือขอไข่ เอาใหม่อีกหนึ่งรอบเผื่อเด็กๆไม่ทันนะคะ ทำวงกลมแบบนี้เขียนหัววงกลมนะคะ แล้วก็ขดหัวลงมา แบบนี้ ลากเส้นแนวนอน แล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้เป็นขอไข่นะคะ เป็นขอไข่ เด็กๆเขียนแบบนี้เลยนะคะ แล้ว KruDa อยากให้เด็กๆเขียนขอไข่เพิ่มอีก5ตัวนะคะ เขียนขอไข่เพิ่ม5ตัวนะลูกนะ เขียนแบบนี้เลย ใครเขียนขอไข่เพิ่ม5ตัวเสร็จแล้วเนี่ยก็ถ่ายรูปส่งมาให้ KruDa นะคะ ดูในกลุ่มไลน์ได้นะลูกนะ อันนี้คือขอไข่นะคะ ต่อมา ขอไข่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเขียนเพื่อนของขอไข่นะคะ นั่นก็คือตัวอะไรลูก เป็นเพื่อนกับขอไข่ก็คือตัวชอช้างชอช้างนะคะ เดี๋ยวเราเขียนชอช้าง ขอไข่เด็กเขียนไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเขียนชอช้างกันนะคะ เห็นไหม สังเกตว่าหน้าตาเขาจะคล้ายกัน หน้าตาคล้ายกันแต่ชอช้างมีอะไรลูก มีหางชอช้างมีหางนะคะ เดี๋ยวเราเขียนชอช้างกันดีกว่า นะคะ เดี๋ยวเราเขียนชอช้างนะลูกนะ อ่ะ เตรียมเลย เตรียมเลย ชอช้างเขียนยังไงนะ เด็กๆเขียนได้ไหมคะ ชอช้างเขียนยังไง ชอช้างนะคะ เขียนเหมือนขอไข่ เดี๋ยวเรามาเขียนพร้อมกันเลยค่ะ อ่ะชอช้างนะคะ เราก็เขียนเหมือนขอไข่เลยนั่นก็คือ เอาหัวกลมๆก่อน เป็นวงกลมแบบนี้ แล้วก็ขดหัว แล้วก็ลากลงมา นี่ แบบนี้ แล้วก็ลากแนวนอน ลากแนวนอนใช่ไหมคะ แล้วก็ลากขึ้นไป เหมือนขอไข่เลย แต่ว่านี่คือขอไข่อยู่นะ ชอช้างต้องมีอะไรลูก มีหาง เพราะฉะนั้นเราก็เติมหางให้ชอช้างนะคะ นี่เลย นี่คือชอช้างใช่ไหมคะ มีหางนี่เลยค่ะ เด็กๆเขียนตาม KruDa เลยนะคะ นี่ ทำเป็นวงกลม เขียนหัวเป็นวงกลม แล้วก็ขดหัว ลากลงมานะคะ แล้วก็ลากแนวนอน จากนั้นลากขึ้นไป เสร็จแล้วก็ใส่ หางให้เขากลายเป็นชอช้างค่ะ เด็กๆก็เขียนชอช้างทั้งหมด 5 ตัวนะคะ จากนั้นก็ส่งถ่ายรูปส่งมาให้ KruDa ดูด้วยนะคะ เด็กๆค่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะลูกนะ ก็คือตัวขอไข่แล้วก็ตัวชอช้าง สีม่วงนี่คือขอไข่นะลูกนะ ขอไข่ นี่คือขอไข่ ส่วนสีส้มก็คือชอช้างนะคะ ชอช้าง ขอไข่กับชอช้างเป็นเพื่อนกัน หน้าตาคล้ายกัน แต่ชอช้างเขามีหาง เห็นไหมลูก ชอช้างมีหางนะคะ เด็กๆกลับไปทบทวน ขอไข่กับชอช้าง เขียนให้คล่องเลยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ KruDa ดูด้วยนะ โอเค KruDa สอนจบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย